ที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยไปทานเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันจะลึกลับนิดนึงเพราะมันอยู่ท้ายซอยนู่นก็เลยได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวลึกลับครับ
ค่ะ อืม อุ๊ย
ขับเข้าไปก็ยังไม่เจอล็อกบอกเลย เป็นฉายาของร้านเขาแต่จริงๆร้านนี้เนี่ยชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเพ็ญ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองสุโขทัยสาเหตุที่ได้รับฉายานี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าโอ้โหเนี่ยร้านหายากหน่อยลึกเกือบท้ายซอย
อืม
ลึกลับนิดหนึ่งลูกค้าก็เลยจดจำว่าร้านนี้มันชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวลึกลับ
ค่ะ
กว่าจะหาเจอแต่ยังว่าแหละของอร่อยมันก็ต้องมีความพยายามนิดนึงกว่าจะเจอนะครับพอเจอแล้วนี่ก็ได้เจอของดีของเด็ดละ
อืม
ค่ะ
เมนูของทางร้านก็มีมากมายให้เลือกสรรนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหมูหมักก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวซี่โครงหมูและก๋วยเตี๋ยวน่องไก่
ว้าว
เขาบอกว่าจัดให้แบบเต็มๆเลยพอได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วต้องล็อกโอ้โหโอ้โห
ทำไมอะ
<laughs> มันเยอะ
โอ้โฮ
คุณดูสิจริงๆจริงๆ
เยอะจริงๆ
ชามใหญ่มากครับก๋วยเตี๋ยวน่องไก่นี่ให้มา2น่องเลยนะ ดีไม่แถมปีกมาให้ด้วยแล้วแถมตัวให้อีกต่างหากก็มาเป็นทั้งตัวเลยแหละถ้าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อืม
ให้มาทั้ง2น่อง
อืมไม่กินไก่ไปเลยล่ะกินก๋วยเตี๋ยวทำไม
ราคา <laughs> ก็กินไก่ทั้งตัว
เยอะขนาดนั้น
ให้มา2น่องเต็มๆแต่ว่าราคา
อ๋อคุ้ม แพงไหมอะ
ค่ะ
30 บาทครับ
ฮะ
เฮ้ย
ถูกไหมเล่า
ถูกมาก
โอ้แล้วถ้าแบบพิเศษอย่างที่น้องใบตองแอบแซวถ้าให้ไก่มาทั้งตัวก็50
ค่ะ
บาทเลยมั้ง
เหรอ
อืมไม่
แบบพิเศษ 50
ก็ยังคุ้มนะคุณ
โอ
ใช่แล้วครับคุ้มค่ามากร้านนี้นะครับสำหรับการเดินทางไปที่ร้านนี้นะครับเอาย้ำกันหน่อยเพราะว่าร้านมันลึกลับนิดนึงก็มันตั้งอยู่ในซอยถนนเทศบาลบำรุง
้ ค่ะ อืม
รู้ชื่อซอยแล้วเนี่ยก็น่าจะไปไม่ยากเพราะว่าเจอซอยเขาบอกว่าขับเข้าไปให้มันลึกหน่อยลึกๆซอยมันจะอยู่ข้างในร้านจะ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ข้างในนะครับ
อา
เจอปั๊บ รับปุ๊บก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ๆ
เออ
ถ้าไม่รู้จริงๆถามคนแถวนั้นก็ได้
เออ
ค่ะ
เปิด Google Maps ก็น่าจะไปถูกเพราะว่าอย่าหวังพึ่งคุณชนะเลย
ถูกต้อง ไป
<chuckles> อาจจะพาไปไม่ถูก
<laughs> ครับ
หายากนิดหนึ่งแต่รับรองว่าถ้าเกิดว่าเข้าไปเจอแล้วเนี่ยก็จะเจอ <chuckles>
อะค่ะ
คือเข้าไปเจอแล้วทานเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย
ออกมาไม่ได้เพราะหลง
ทำไมอะ
<chuckles> ไม่หลงไม่หลง
ไม่น่ามา
ไม่หลงนะ
เออ
เออ